แฮชแท็กนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่ามาดราม่ากันว่าโอ๊ยมันลดน้ำหนักไม่แบบนี้มันอันตรายต่อโรคร่างกายผมลงผมหล่นหมอยหล่นเอียงกระบาไปก็คือว่า
นี่คือการลดน้ำหนักของดิฉัน ซึ่งดิฉันไม่ใช่นักโภชนาการ ฉันไม่ใช่แบบนักคุณหมอคุณอะไร คือฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น คือฉันแค่ลดแล้ว ฉันอยากมาแชร์ trick ของฉัน ฉะนั้นแล้วจะถูกจะผิดคือปรับใช้กับตัวเองนะคะ
มาค่ะทุกคนเนยจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเนยกินอะไรตอนที่เนย diet คือหนุบหนับมาก สิ่งแรกเลยที่เนยชอบมากๆก็คือไข่เจียวหมูสับคือทอดน้ำมันแบบเยิ้มๆฉ่ำๆนะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะ แล้วก็ ปลาหมึกลวกค่ะ ข้าวสวยค่ะ แต่ว่าอันนี้ข้าวสวยเนยจะไม่กินเยอะนะเนยแค่แบบ มันหุงมาเนยจะกินประมาณครึ่งหนึ่ง ข้าวสวยครึ่งหนึ่งเนยจะกินนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาสลิดคือเอามาโรยข้าวแล้วมันอร่อยมาก อีกเครื่องดื่มค่ะขาดไม่ได้ เป็นโค้กซีโร่ติดกินน้ำโค้กค่ะ ไม่กินไม่ได้พระเอกของงานก็คือ โปรตีน shake นะคะ เป็นโปรตีน shake แบบ double chocolate เป็นรสช็อกโกแลตเท่านั้น คือมันอร่อยมากรสช็อกโกแลต ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:21เนยจะกินอยู่ประมาณบ่าย 2:30บ่าย 3หรือว่าบ่าย 3 4 โมงนะคะ ไม่เกิน4 โมงเย็นเนยจะกิน เริ่มบ่าย 3ก็ได้จุ๊บจิ๊บ1 ชั่วโมง ข้าวเสร็จแล้วก็คือยังเหลืออยู่แต่ว่าเนยสามารถกินขนมได้อีกแต่ว่าเนยไม่อยากกินแล้วก็ตบท้ายด้วยโปรตีน shake นะคะทุกคน สำคัญมากๆในการทำ IF 23/1 ของเนยนะคะ คือการกินโปรตีนคือแฮชแท็กสำคัญมาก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 คือโปรตีน shake นะคะเนยทำยังไงลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งน้ำหนักที่เนยไปเช็คอะเนยลงมาแค่2กิโลเว้ยทุกคนแต่ว่าฟังก่อนนะคะ2กิโลก็จริงแต่หุ่นของเนยคือมันเปลี่ยนแล้วมันเล็กมันบางลงมากๆและที่สำคัญมวลกล้ามเนื้อของเนยขึ้น2อาทิตย์ขึ้น 10% อะทุกคนคือแบบขณะที่เนยไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเยอะแยะมากมายก็ไขมันในร่างกายของเนยคือมันหายไปเว้ยเนยจะเล่าให้ฟังว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเนยทำอะไรบ้างว่ายายเจ้าทำ IF 21/1 อ่ะคือมันโหดมากใครได้ยินแบบโหดมากคือแบบทั้งวันน่ะกินแค่คาบเดียวใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่เนยจะมาทำ 21/1 เนยทำแบบว่า2สัปดาห์แรกเนยจะกินเป็น2ครั้งต่อวันคือเนยเป็นคนที่ไม่กินอาหารเช้าเลยก็คือว่ามื้อแรกที่เนยเริ่มกินตอนที่เนยเริ่มคุมน้ำหนักใช่ไหมทุกคนเนยจะกินตอนเที่ยงตรง 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาคือ1ชั่วโมงเนยสามารถกินอะไรก็ได้แต่ เนยจะพยายามไม่ค่อยกินแบบน้ำตาลเยอะคือจากเคยกินน้ำตาลแบบ1ช้อนอะไรเงี้ยก็เหลือสักครึ่งช้อนหรือว่าขนมเค้ก1ชิ้นไงเนยก็จะแบ่งกินสักแบบกระจิกเครื่องกระจิกอะกินพอมันหายอยากอะทุกคน14 15 16นาฬิกาคือเนยจะไม่กินอะไรเลยคือว่างคือเป็น IF แบบพักๆหยุดๆกินแค่น้ำเปล่ากินน้ำเปล่าได้แบบหิวระหว่างทางอะไรเงี้ย คือกินน้ำเปล่าได้และเนยจะมากินข้าวอีกทีตอน 17นาฬิกาถึง 18 ก็คือ 5-6 โมงเย็นเนยจะไม่กินข้าวเกิน 6 โมงเย็นหรือว่าใครที่แบบว่าไม่มีเวลาอาจจะเป็นแบบไม่เกินทุ่มนึงหรือว่า 2 ทุ่มอะไรเงี้ยคือเลือกเอานะคะแต่เนยพยายามจะกินไม่เกิน 6 โมงเย็นแต่ว่าข้าวมื้อเย็นเนยจะพยายามแบบไม่กินหนักมากจะกินเป็นแบบแกงจืดอะไรที่มันไม่มีแป้งเป็นสเต็กเนื้อไม่กินแป้งเลี่ยงแป้งนะเพราะเนยเป็นคนเลือดกรุ๊ปโอนะคะซึ่งเลือดกรุ๊ปโอคือมันสามารถย่อยแบบเนื้อมันแบบได้ง่ายมากๆทุกคนจะพยายามเลี่ยงแป้งเพราะถ้าเนยกินแป้งปุ๊บอะตัวเนยจะบวมมากเนยก็ทำแบบกิน2มื้อต่อ1วันประมาณ2อาทิตย์แรกจะไม่กินจุกจิกระหว่างวันเลยนะคะจะไม่กินเลยแล้วก็พอมันเริ่มปรับตัวได้เรื่อยๆทุกคน2อาทิตย์แรกอ่ะมันเริ่มชินแล้วเริ่มชินกับการอดอาหารนิดนึงเนยก็เริ่มมาอาทิตย์ที่3อ่ะจากอาทิตย์ที่3เนยก็เริ่มทำแบบ กินข้าวแค่มื้อเดียวซึ่งถามว่ามันยากไหมมันยากมากๆแต่ว่าเนยคิดกับตัวเองเสมอกูอยากสวยอ่ะกูอยากใส่บิกินี่สวยๆยั่วๆให้ผู้ชายมันโหว้าวอ่ะให้ผู้ชายแบบ มองหน้า งามแท้อีนี่คืองามแท้สิแม่คือแบบกูอยากผอมสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะกูเป็นคนอ้วนกูเป็นคนอวบมาทั้งชีวิตกูอยากเห็นตอนตัวเองสวยๆใส่แบบกางเกงแบบสวยๆเสื้อผ้าสวยๆแล้วพอมันทำได้มันรู้สึกดีมากทุกคนอยากให้ทุกคนแบบลองดูสักครั้งนะคะเกือบเดือนละมั้งเนยไม่ได้กินโค้กเนยไม่ได้กินบ่อยคือแต่ก่อนเนยกินบ่อยมากแต่เนยก็จะกินโค้กซีโร่เป็นโค้กที่แบบไม่มีน้ำตาลเพราะมันจะได้รู้สึกผิดน้อยลงถามว่ากินเยอะไหมก็แก้ว2แก้วจากที่เนยเคยกินแบบวันหนึ่งขวดหนึ่งขวดใหญ่ๆเงี้ยวันหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือแค่แก้ว2แก้วแบบกินพอหายอยากทุกคนหรือว่าเค้กเงี้ยเราเคยกินแบบชิ้นหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็แบ่งเป็นชิ้นหนึ่งกิน3ครั้งแบบ พอกินให้มันหายอยากอะทุกคนไม่ต้องกินแบบโอ้โหยัดยัดยัดแทบแบบยัดหามันก็อ้วนเหมือนเดิมค่ะแบบกินให้มัน balance กินนู่นกินนี่ผสมกันกินเล็กๆน้อยๆมันจะได้ไม่เครียดกินได้แต่กินในปริมาณที่มันเหมาะสมที่สำคัญเลยคือโปรตีนอย่าขาดเด็ดขาดทุกคนคือใครลดน้ำหนักอยู่บางคนอ่ะชอบคิดว่าการกินโปรตีนเราจะต้องออกกำลังกายเท่านั้นถ้าไม่ออกกำลังกายคือมันจะอ้วนไม่จริงเลยทุกคนเนยไม่ได้ออกกำลังกายเลยนับวันได้อ่ะ1เดือนที่ผ่านมาเนยออกกำลังกายไม่เกิน5ครั้งอ่ะ1เดือนที่ผ่านมาคือเนยกินโปรตีนทุกวันย้ำว่าเนยกินโปรตีนทุกวันบางทีอ่ะเรากินโปรตีนไม่ถึงเว้ยเรากินแค่แบบเนี้ยส้มตำกินอะไรเงี้ยคือโปรตีนจากเนื้อจากอะไรจากพืชของเรามันไม่ถึงอยู่แล้วฉะนั้น โปรตีนคือสำคัญมากๆมันทำให้เราอิ่มท้องมากๆนะคะมีพี่หลายคนถามว่าทำไงกินข้าวแค่มื้อเดียวไม่ให้มันหิวอ่ะนี่เลย ลองโปรตีนดูถ้าสมมติว่าเราอดทนไม่ได้จริงแบบอุ้ยหิวอ่ะไม่รู้ทำไง ลองกินโปรตีนระหว่างที่แบบอุ้ยหิวตอนนี้กินข้าวไปแล้วบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหมบ่ายสามสี่โมง5-6 โมงเริ่มหิวละ6 โมงทุ่มหนึ่งเริ่มหิวละไม่ไหวทำไง โปรตีน มันอยู่ที่ใจจริงๆถ้าแบบว่าเราไม่มีเป้าหมายอ่ะไม่รู้ว่าจะลดไปทำไมก็แค่อยากลดไม่ค่ะเราต้องหาเป้าหมายอย่างเช่นลดน้ำหนักเพื่อเราสวยกว่าอีนั่นนี่ช่วยได้ดีมากลดน้ำหนักให้มันสวยกว่าอีนั่นเราอย่าแพ้ใครเราต้องสวยกว่าอีนั่น เราทุกคนต้องมีอีนั่นเป็นของตัวเอง มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่ามันไม่หิวหรอตอบเลยว่าค่ะว่าหิว ช่วงแรกๆคือ มันทรมานมากทุกคนมันเป็นการที่แบบทรมานมากแต่เชื่อไหมว่าผ่านมาประมาณเดือนนึงตอนเนี้ยคือมันชิลมากเนยรู้สึกว่าเนยไม่ได้กินข้าวทั้งวันเนยอยู่ได้ทุกคนคือแบบชิลมากแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่แบบไม่มีแรงแบบจะเป็นลมไม่ได้รู้สึกเลยคือแบบมันชิลมากแต่แค่มันยากในช่วงแรกๆนิดนึงมันคือมันยากมากๆแต่มันเป็นข้อดีของคนขี้เกียจถ้าใครแบบขี้เกียจไม่ชอบออกกำลังกายไม่ชอบไปออกกำลังกายอ่ะคือวิธีเนี้ย work สุดๆถามว่าเนยออกกำลังกายไหมเนยออกกำลังกายนะคะด้วยการปั่นจักรยานแต่เนยจะไม่ทำนานคือออกกำลังกายแค่วันละ10นาที10นาทีคือสูงสุดแล้วเพราะว่าอะไรถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายแบบนานๆอ่ะทุกคนมันจะทำให้เราเบื่อแล้วแบบ มันไม่อยากทำอีกมันเหนื่อยเกินนะคุณแม่ออกกำลังกาย1ชั่วโมงวันต่อมาขี้เกียจแล้วค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายแค่5นาที10นาทีโอ้ชิวๆเบาๆมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นปะวันต่อมามันก็ทำได้10นาทียกย้ายใส่สะโพกอะไรก็ว่าไป ดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมยาย ถ้าไปปาร์ตี้กับเพื่อนล่ะมันจะทำยังไงยายเราลดน้ำหนักอยู่ทำไงยายเราไปปาร์ตี้ปาเต๋อเราอยากดื่มอยาก drink อยากกินหมูกระทะอยากกินนู่นนั่นนี่กับเพื่อนให้มันสุดๆทำยังไงถ้าเราทำ IF อ่ะกินได้แค่คาบเดียวแล้วกินข้าวจากบ้านมาแล้วอ่ะจะไปปาร์ตี้ต่อทำไงกินไปเลย กินไปเลยทุกคนไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะว่าอะไรสมมติวันนี้เรากินเยอะมากกินแบบตัวจะแตกกูจะตัวแตกแล้วกูไปปาร์ตี้กูกินเหล้าแอลกอฮอล์อะไรกูกินหมดเพื่อนเอาอะไรให้กินกูแบบท้องกูแตกกูเตรียมตัวจะระเบิดไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะเมื่อวานนั้นฉันกินเยอะแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ฉันก็กินน้อยเห็นไหมมันก็ balance กันทุกคนคือไม่ต้องรู้สึกผิดเมื่อวานกินเยอะแล้ววันนี้กินน้อยได้หรือวันนี้กินน้อยแล้วพรุ่งนี้อยากไปกินบุฟเฟ่ก็ไปกินแค่ทำให้ชีวิตมัน balance อะถ้าการลดน้ำหนักแล้วมันเครียดอะคือมันลดมันลงยากอันนี้นะอยากพูดเลยว่าอย่าโฟกัสที่น้ำหนักบนตาชั่งเลยน้ำหนักลงแค่2กิโลนะทุกคน น้ำหนักลง2กิโลแต่สัดส่วนเนยแบบเล็กลง มากๆคืออย่าไปโฟกัสอย่าชั่งน้ำหนักบ่อยอย่าวัดอะไรบ่อยเพราะมันจะทำให้เราเครียดอย่างที่เนยบอกว่ากินให้มันในปริมาณที่มันพอดีไม่ใช่แบบโอ้โห กูกินได้วันเดียวก็จริงกูกินมื้อเดียวก็จริงแต่กูซัดแบบขนมเค้ก3ก้อนอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกกินที่มันเป็นอาหารดีกินแล้วมันอิ่มมันอยู่ท้องกินแต่สิ่งดีๆเข้าไปอย่างเช่นอย่างเนยนะการทอดไข่อันในทอดไข่ในกินทอดกินน้ำมันก็จริงแต่น้ำมันที่เนยใช้เป็นน้ำมันแบบ olive oil อ่ะเป็นน้ำมันมะกอกซึ่งมันเป็นไขมันดีไม่ว่าเนยเคยลงเรียนกับเทรนเนอร์เลยทุกคนเนยจ่ายค่า train ไป 1,990 บาท เนยมี train นะคะนี่ฉันมี train น้ำหนักค่ะฉัน train ค่ะ นี่ เป็นคนกินตะเลิดอะรู้เลยว่าตัวเองเป็นคนกินตะเลิดกินแบบ มื้อนึงโอ้โหข้าวแบบพูนจานอะไรเงี้ย คือมันจะผอมได้ยังไงคุณแม่ 23/1 กินข้าวแค่มื้อเดียวต่อวันในกินหน่ำมากในกินหน่ำมากกินแบบเยอะแยะมากแต่ในเลือกกินแต่สิ่งที่มันดีๆนะคะทุกคนเนยกินชานมไข่มุกอะไรอย่างงี้ไหมกินเนี่ยไปข้างนอกปุ๊บในกินชานมไข่มุกติดต่อกัน2วันแต่ในเลือกที่จะ balance คือใจความสำคัญในการลดน้ำหนักของเนยคือ balance อาหาร balance การกินให้เรามันแบบมัน balance กันอะเข้าใจไหมไม่หวานเกินไปมื้อนี้เรากินหวานแล้วมื้อหน้าไม่กินหวานแล้วกันงดหวานงดน้ำมันมื้อนี้เรากินทอดไปแล้วมื้อต่อไปไม่กินทอดวันต่อไปไม่กินทอดวันนี้ดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วพรุ่งนี้ไม่ดื่มมะรืนไม่ดื่มนานๆทีไปกินหรือวันนี้กินบุฟเฟ่ไปแล้ววันนี้กินสลัดกินส้มตำส้มตำกับไก่ย่างไม่มีข้าว low carb อะไรเงี้ยคือแบบกินให้มัน balance กันเข้าใจไหมทุกคน get ปะ สรุปเลยการลดน้ำหนักของเนยแบ่งเป็น2 part หลักๆนะคะในการกิน1เดือน2สัปดาห์แรกเนยจะกิน2มื้อต่อ1วันจะแบ่งเวลาการกิน2รอบก็คือตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นการกินแต่ละมื้อกินได้เพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้น จะพยายามแบบลดมันแล้วก็ลดหวานแต่ไม่ได้ตัดขาดเลยแค่ลดปริมาณลงจากที่เราเคยกินเยอะลดลงมาครึ่งนึงอะไรเงี้ยหรือว่าปริมาณเรากินให้รู้สึกอิ่มกินให้อิ่มไปเลยห้ามรู้สึกว่าไม่อิ่มพอเรากินครบ1ชั่วโมงปุ๊บ พักจนกว่าเราจะกินข้าวอีกมื้อหนึ่งคือตอนเย็นก็กินได้1ชั่วโมงแต่ตอนเย็นเราจะเน้นแบบอาหารเบาๆไม่เน้นข้าวไม่เน้นเส้นไม่เน้นแป้งจะกินเป็นโปรตีนแทนนะคะการลดน้ำหนักของเนยคือ เน้นโปรตีนนะคะหลังจาก2อาทิตย์ที่เราฝึกมาแล้วอดทนมาแล้วกินข้าว2มื้อเราก็จะเปลี่ยนเป็นสัปดาห์ที่3เป็นกินข้าวแค่มื้อเดียวซึ่งเวลาที่เนยจะกินจะอยู่ระหว่างบ่าย2ถึง4โมงเย็นนะคะจะเลือกเอาแค่1ชั่วโมงนะอย่างเช่นเริ่มกินบ่าย2ก็จบที่บ่าย3หรือว่าใครที่อดทนได้มากกว่าก็4โมงเย็น5โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่ง2ทุ่มได้เลยแค่เลือก1ชั่วโมงนะคะเลือกเอาว่าเราโอเคกับเวลาไหนมากที่สุดไม่ได้ฟิกนะคะถ้ามีอะไรที่สงสัยก็คอมเมนต์ ถามมาได้นะคะ ถ้าเนยรู้เดี๋ยวเนยจะมาตอบนะคะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจเนยด้วยนะคะ วันนี้เนยไปแล้วนะ บ๊ายบาย